สำหรับใครที่มาโปรตุเกสนะครับ สิ่งที่ต้องทำเนี่ยมันคือการมา Port Wine เขาเรียก port
But for example, have here a ten-year-old spent ten years in the barrel because the producers do a blend of different wines with different ages, give an average of ten. So it's an average, same process for the twenty, thirty, forty, same process.
อ๋อ เราอยู่ในร้านนี้ครับ ชื่อว่า Portologia แล้วก็โรงผลิตไวน์แต่ละที่เขาจะมีร้านเพื่อให้คนมา taste ไวน์ เราอาจจะไม่ได้ คือบางที่อาจจะไป taste ถึงที่ได้เลย แต่บางที่ก็มีหน้าร้านหน้าอะไรที่เขาส่งไวน์มาให้ taste นะ คือลักษณะเขาจะเป็นคอร์ส มันเป็นคอร์สหมายถึงจะลองดื่มสามแก้ว หกแก้ว แปดแก้ว อะไรก็แล้วแต่ อย่างละนิดอย่างละหน่อย อ่า ซึ่งเมนูที่เขาให้มา คือที่นี่เราใช้ภาษาสเปนกับภาษาโปรตุเกสนะ แล้วก็ขอเมนูภาษาอังกฤษเขาเนี่ย คือมันก็จะมีอย่างเงี้ย อ่ะสามแก้วเนี่ย เป็นไวน์อะไรบ้าง อันเนี้ยสิบยูโร แบบที่สองเป็นอะไร สิบสองยูโร แบบที่สามเป็นอะไร สิบเจ็ดยูโร อันเนี้ยคือสามแก้ว เมื่อกี้สามแก้ว หกแก้ว หกแก้วแบบพรีเมียมก็มี อันนี้ก็แพงหน่อย พรีเมียมแบบยี่สิบปี สี่สิบปี นู่นนี่นั่น แต่ที่ผมสั่งคือนี้ แปดแก้ว อ้อมาให้สุด อันนี้คือน่าจะเยอะสุดละ เพราะถ้าเยอะกว่านี้ก็คงเดินกลับบ้านไม่ไหว เมื่อกี้ คนมารับออเดอร์ครับ อืม ถูกต้อง ต้องสั่งอันนี้แหละ แปดแก้ว ถูกต้อง คือไม่ต้องสั่งอะไรมาก คือเขาเมนูมาให้ใช่ไหม เราแค่ชี้ว่าจะกี่แก้ว ชี้ปุ๊บ เอากี่แก้ว แค่นั้นก็จบ เขาไม่ได้มีการโปรโมทเพิ่ม เอาอันนี้สิ ลองกินอันนี้สิ แบบนั้นสิ อันนี้คือสำหรับร้านนี้นะฮะ แต่เท่าที่สังเกตคนที่มารับออเดอร์เมื่อกี้นะ กลิ่นไวน์มาเต็มๆ เมาแน่นอน อย่าลืมเมื่อกี้
Ai, que isto está-me a doer muito.
อันนี้แปดใบกินคนเดียว
อืม นี่ เก้าสิบใบ กินสองคน แต่เป็นของเบเก้า เพราะว่าใบเดียว ต้องเรียงลำดับด้วยนะ อืม
But for example, have here a ten-year-old. Does this blender spend ten years in the barrel because the producers do a blend of different wines with different ages, give an average of ten.
แปด
So it's an average, same process for the twenty, thirty, forty, same process.
เขาก็จะบอกประวัตินะฮะ ไม่ใช่ประวัติ การ การ การหมักไวน์เพื่ออะไร รสชาติออกประมาณไหน เออ ไวน์พวกเนี้ยที่เราเอามาให้เรา taste เนี่ยนะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะให้เรามา taste นะ ก็แก้วหนึ่งก็เสิร์ฟประมาณนี้นิดนึง เพราะฉะนั้นสบายแปดแก้วอะ ชนช้างกับลุงเดชมาเยอะ แล้วความพิเศษของหัวนี้ก็คือว่ามันจะเทได้แค่สามสิบมิลลิลิตรเท่านั้น ต่อหนึ่งแก้วคือสามสิบมิลลิลิตร เหมือนมีลูกกลิ้งเหมือนมีอะไรบอกในนั้นอ่ะคือถ้าครบสามสิบปุ๊บมันก็จะ หยุดพอดี ครับวับเห็นไหม อ๋ออย่างนี้ซื้อไปใส่กินที่บ้าน โอ้กินตลบอบอวนเนาะเนี่ย อ๋อ โอ้มาครบทั้งหมดแล้วฮะเขามีขนมปังมากินกับแกล้มแล้วนะและนี่คือที่เราสั่งมันจะเป็นหมูเป็นชีสเป็นอะไรเงี้ย ไว้กิน กับแกล้มนะเรียกกับแกล้มง่ายๆดิ แล้วก็ไวน์ทั้งหมดแปด แปดแก้วเนี่ยเขากินเรียงตามลำดับให้กินมัน dry กิน white wine พวกนี้ก่อนเพื่อนเราก็ตามเขาอย่าดื้อ โอ้หวานเพราะว่าถ้าเปลี่ยนชนิดเนี่ย ถ้าแต่ sweet กับ dry แล้วพวกนี้มา ให้กินน้ำคั่นก่อนแล้วค่อยมาเริ่ม tawny สิบปียี่สิบปีจากนั้นกินน้ำต่อแล้วค่อยมา ruby อะไรไม่รู้เขาเขาอธิบายเมื่อกี้นะ ประมาณนั้น ใครที่กำลังดูอยู่แล้วมีความรู้นะครับก็ให้ความรู้ผมข้างล่างนะผมอาจจะบอกอะไรผิดไปหรือว่าแนะนำอะไรเพิ่มมาได้ผมจะได้มีความรู้เพิ่มขึ้นนะเพราะผมก็ไม่เคยเหมือนกันเรื่องไวน์ เรียกว่าความรู้เป็นศูนย์เลยดีกว่าเรื่องไวน์ คือแค่ว่าเคยซื้ออะไรกินไปแล้วมัน มันกินแล้วไม่ไม่ ไม่เฟื่อนไม่อะไรเงี้ยก็ซื้อแค่นั้นเอง ผมไม่รู้ว่าเขาต้องจับแก้วยังไงต้องถือยังไงผมไม่มีหรอก อันนี้เขาให้มาลองก็มาลอง แค่นั้นเองนะ อย่าลืมใครมีความรู้แนะนำข้างล่างให้หน่อยเผื่อผมจะได้ไปเรียนรู้ตามบ้างหรือว่ามีแหล่งอะไรก็บอกมาได้ จบกันไปแค่นี้แล้วกันคลิปนี้ Cheers.